เหมือนว่าความเคลื่อนไหวของสมเด็จฮุนเซนนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะปัจจุบันก็เป็นประธานวุฒิสภาแล้วก็เป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีจะไม่หยุดล่าสุดนี้พาดพิงมาถึงนักการเมืองในบ้านเรานะคะ
สองสองท่านสองคน
คุณสนธิลิ้มทองกุลและคุณจตุพรพรหมพันธุ์
ครับ คุณจตุพรก็โดนด้วยนะ
โดนด้วยสิคะ
พาดพิงว่ายังไงไป เราจะคุยกับคุณจตุ เดี๋ยวจะ ให้คุณจตุพรมามาตอบคำถาม
แต่ไปฟังเสียงที่สมเด็จฮุนเซนพาดพิงไปถึงนักการเมืองคนไทยนิดหนึ่งค่ะ
តែខ្ញុំក៏សូមអំពាវនាវសូមកុំឲ្យពលរដ្ឋខ្មែរយើងមានចរិតជ្រុលនិយមដូចនៅទីក្រុងបាងកកណាដែលយកខ្មែរជាធ្វើជាសត្រូវដែលដឹកនាំដោយសិទ្ធិលឹមតកុលដែលកាលពីមុនក៏អញ្ចឹងហើយឥឡូវនេះនៅបន្តអញ្ចឹងសិទ្ធិលឹមតកុលលោកឯងស្គាល់ហ៊ុនសែនច្បាស់ពីមិនតន់ច្បាស់ពីមុនឥឡូវប្រហែលជាសូម្បីតែហ៊ុនសែនដកខ្លួនចេញពីនាយករដ្ឋមន្ត្រីប៉ុន្តែហ៊ុនសែនឈររឹងមាំនៅក្នុងអំណាចនៅកម្ពុជាសូមអ្នកឯងកុំភ័ន្តច្រឡំហ៊ុនសែនមិនតន់អស់អំណាចនៅឡើយទេណាហើយអ្នកឯងត្រូវស្គាល់គោរមងារដៃគោដែលព្រះមហាក្សត្រព្រះបបរិជាទានអ្នកកុំចង់ប្រហើនជាមួយកម្ពុជាហើយមើលស្រាលចំពោះកម្ពុជា។
ถ้าเกิดว่าแปลเป็นภาษาไทยนะคะมีคนแปลให้ดิฉันพูดภาษาเขมรไม่เป็นนะคะ ใจเย็นกว่านี้หน่อยน้องชายอันนี้พูดถึงคุณจตุพรนะคะ
ใช่
ตอนแรกคุณที่เป็นคนเสื้อแดงเนี่ยลี้ภัยมาอยู่ที่นี่ตอนนี้คุณเริ่มมาโจมตีกัมพูชาใจเย็นหน่อยคุณก็รู้ว่าผมเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เอาละเพื่อให้เกิดความชัดเจนคุยกับเจ้าตัว
จริงๆเอ่ยชื่อจตุพรพรหมพันธ์ชัดเจนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนที่ยังไม่ชัดเท่ากับจตุพร
เอาละค่ะตอนนี้คุณจตุพรพรหมพันธ์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่สำราญสวัสดีคุณคุณหมิวครับ
อยากจะใช้สิทธิ์โต้ตอบอะไรไปยังสมเด็จฮุนเซนไหมคะพาดพิงมาขนาดนี้
คือ คือมันมีข้อเท็จจริงอยู่อย่างนี้ก็คือว่า มีพี่น้องคนเสื้อแดง จำนวนหลายคน ได้หลบหนีลี้ภัย ที่กัมพูชา ได้รับการดูแลจากสมเด็จฮุนเซน นี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นความจริง
ค่ะ
แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ไปลี้ภัย ผมเป็นบุคคลที่ไม่ได้หนีคดี และก็ประกาศสู้คดีจึงติดคุกคดียาวเป็นหางว่าวเนี่ย
เออก็จริง
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ คือความสัมพันธ์ก็คือว่า แทบทุกคนนะครับถ้าไปถูกคุมขังเนี่ย ก็หลบหนีไปกัมพูชา
ค่ะ
ก็เหลือแต่เฉพาะผมซึ่งเป็นคีย์หลักในขณะนั้น และที่สำคัญก็คือว่าผมจะถูกถอนประกัน แทบทุกสัปดาห์เวลานั้นทาริศเพ็งดิตกำลังขึ้นหม้อเนี่ย ผมก็ได้รับการประสานงานจากทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย ว่า ถ้าต้องการจะออกนอกประเทศไปกัมพูชาเนี่ย นะครับทางการกัมพูชานะครับเป็นเตรียมเฮลิคอปเตอร์ ทุกครั้งนะครับก็จะได้รับการแจ้ง คุณทักษิณนี่ก็เสนอให้ผมออกนอกประเทศไปกัมพูชาหลายคน
ครับ
เพราะเห็นสถานการณ์ณขณะนั้นมันไม่ปลอดภัยแต่ผมก็ปฏิเสธทุกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะครับคุณทักษิณก็โทรมาหาผมว่าช่วยไปพบสมเด็จฮุนเซนหน่อย เพราะว่า ท่านอยากจะเจอ นะครับผมก็ยินดีแล้วก็คิดวิธีที่จะออกไป
อืม
แล้วก็ไปเจอพร้อมกับคนไทยอีกสองคน และสมเด็จฮุนเซนก็ตามครอบครัวทั้งหมดตั้งแต่นายพลฮุนมาเน็ตภรรยาของท่านสมเด็จฮุนเซนลูกทุกคนหลานทุกคนก็ว่าได้เนี่ยนะครับ ก็มาเจอกันที่บ้านกลางกรุงพนมเปญ
ครับ
แล้วก็ได้เล่าเรื่องการต่อสู้ในกัมพูชาแลกเปลี่ยนกับเรื่องสถานการณ์ของประเทศไทยในขณะนั้น รุ่งเช้าผมก็กลับ ต่อมาเนี่ยนะครับก็เจอต่างกรรมต่างวาระหลายวง นะครับก็มีคุณทักษิณนั่งอยู่ในตรงนั้นด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านร้านอาหารรวมกระทั่งที่ทำเนียบรัฐบาล สนามกีฬาผมก็เคยนำทัพนักกีฬานะครับไปร่วมเตะฟุตบอลกับทีมสมเด็จฮุนเซน และก็ถูกวางตัวให้เล่นทีมเดียวกันและก็เป็นผู้เคลียร์ฟุตบอลให้ท่ามกลางประชาชนหลายหมื่น
อืม
เต็มแน่นสนามกัมพูชา นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวที่เป็นข้อเท็จจริงเป็นอื่นไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น พอมันมีเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ย สมเด็จฮุนเซนเขาก็นะครับเขาก็ต้องปกป้องกัมพูชา ผมก็เป็นคนไทยผมก็ต้องมีหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทย
อืม
ความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นสิ่งที่สวยงาม
ครับ
นายพลฮุนมาเน็ตก่อนเป็นนายกเนี่ยเรื่องพี่สำราญ
ครับ
ก็กินเหล้าเมากันนับครั้งกันไม่ถ้วนอ่ะมันรักกันนับถือกันนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวไง
อืม อืม
แต่ว่าเป็นพอเป็นเรื่องบ้านเมืองนั้นเนี่ย นะครับมันต้องมาก่อนเรื่องของส่วนตัว ผมก็ทำหน้าที่เนี่ยนะครับก็ด้วยความระมัดระวังนะการใช้ถ้อยคำพูดของผมนั้นปกติก็ไม่มีถ้อยคำหยาบกันอยู่แล้ว ผมตำหนิรัฐบาลไทย นะครับ หลักที่ไม่ได้ทำหน้าที่อย่างเท่าทันกับทางการกัมพูชา นะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปความก็คือว่าผมไม่ได้อยู่ในฐานะผู้ลี้ภัย แต่ว่าความสวยงามที่ที่สมเด็จฮุนเซนกับผมนายพลฮุนมาเน็ตกับผม
ครับ
และบรรดานักรบอีกหลายคนนะ ของฝั่งกัมพูชากับผมก็รู้จักเป็นอย่างดี
ทีนี้คุณจตุพร
นะครับผมติดคุกบางคนก็ยังติดต่อเข้ามาแสดงความห่วงใยเยี่ยมเยียนกันอยู่
ครับ ณ นาทีนี้คุณจตุพรจะบอกฮุนเซนว่าอย่างไรดีเรื่องการปกป้องแผ่นดินไทยของคุณจตุพร
คือสมเด็จฮุนเซนท่านรักแผ่นดินกัมพูชาอย่างไร
อืม
ผมก็รักประเทศไทยของผมอย่างนั้นแหละ
อืม
เราเป็นประเทศที่เสียดินแดนถึงสิบสี่ครั้ง
ใช่
ความรู้สึกมันเสียต่อไปอีกไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของความรักชาติบ้านเมืองผมจะเอาเรื่องความรู้สึกส่วนตัวเหนือกว่าแผ่นดินไทยมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเชกเช่นเดียวกันสมเด็จฮุนเซนท่านก็มีหน้าที่ปกป้องแผ่นดินกัมพูชา
อืม
ผมก็มีหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยมิตรภาพคือความสวยงามแต่หน้าที่ของการเกิดมาแผ่นดินนี้เนี่ยผมไปเห็นด้วยกับกัมพูชาผมก็ขายชาติเลยเรื่องแผ่นดิน
ใช่ ครับ
ก็เท่านั้นไม่มีอะไรสลับซับซ้อนอ่ะ
คือก็มีคนประเมินเหมือนกันนะคะว่าการที่อยู่ๆสมเด็จฮุนเซนเนี่ยออกมาพูดประมาณนี้หรือจริงๆต้องการกระทบชิ่งหรือว่าส่งสัญญาณไปถึงนักการเมืองคนอื่นคือขู่คนอื่นหรือเปล่าแต่ว่าใช้คุณจตุพรเป็นคนกลางหรือเปล่าคะ
คือผมเองเนี่ยนะครับที่เคยนั่งคุยเอา สมเด็จฮุนเซนคุณทักษิณและมีการจะมีคนอื่นด้วยนะ ผมเองก็เห็นว่าการอ่านเกมทางการเมืองนะ
อืม
สมเด็จฮุนเซนเหนือกว่าคุณทักษิณหลายขุม
อ๋อ
นี่คือข้อเท็จจริงแต่ผมก็มาเล่ากับพรรคพวกผมฟัง
ครับ อืมอืม
ว่าและหลายเรื่องเนี่ยพอเวลาผ่านมาสมเด็จฮุนเซนเขาวิเคราะห์ คุณทักษิณเนี่ยไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ถูกเท่ากับ สมเด็จฮุนเซน
ค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ เราก็มองเหมือนกันว่าลูกสาวของน้องสาวคุณทักษิณก็ไปแต่งงานกับ ลูกชายของสสกัมพูชา
ใช่ครับ
สสเมืองเสียมเมืองเสียมเรียบเนี่ย
อืม
อืมอืม
นะครับซึ่งมีความใกล้ชิดกับสมเด็จฮุนเซน ทีนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าพอคุณทักษิณพูดครั้งเดียวเนี่ยเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามตะกร้อโนแมนแลนด์เนี่ยแล้วหายวับไปเลย
ใช่
อืม
นะครับและในท่วงทำนองของคุณอุ๊งอิ๊งก็อึกอึกอักอักตลอด
ครับ
นะครับเพื่อคุยรู้เรื่องรู้ความบ้างเมื่อวานนี้ นะครับ
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ไปไกลไงเพราะว่า องคมนตรีอย่างพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะครับนำสิ่งของพระราชทานไปให้ทหารทหาร ได้ฝากพระราชดำรัสทรงห่วงใย
ครับ
ทหารกองทัพภาคที่สองเนี่ยท่าทีของรัฐบาลก็เพิ่งขยับเป็นเรื่องเป็นราวแต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ทำไมคุณทักษิณจึงเงียบกริบล่ะ
เพราะอะไรครับ
อืม
ทั้งที่มีความมีความใกล้ชิดเป็นอย่างนี้มีประเทศเดียวถ้าคุณทักษิณเนี่ยนะครับจะหนีและใช้เป็นทางผ่านได้
อืม
ก็คือกัมพูชา
อ๋อ
ประเทศพม่าเนี่ยนะครับไปแย่เข้าใส่ว้าแดงอย่างนั้น ก็ความความมั่นความมั่นใจยาก
อันนี้ทำให้คุณจตุพรอ่านว่าคุณทักษิณเลยไม่กล้าพูดอะไร เพราะ
และ
อนาคตอาจจะอาจจะต้องใช้บริการ
ถูกถูกต้องนะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าสายสัมพันธ์ในส่วนของการเป็นดองนั้นเนี่ย เอ่อจะไปทำอะไรกันบ้างแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย นะครับถ้ามีแผ่นดินนะครับที่ให้คุณทักษิณออกนอกประเทศไทยได้เนี่ยมันมีทางกัมพูชาทางเดียว
สรุปว่า
มาเลเซียวาแบกไม่ไหวหรอก
ฮุนเซนเนี่ย
ขู่ทักษิณหรือเปล่า
ถือไพ่เหนือกว่าทักษิณว่างั้นเถอะ
อืม
เยอะ
ผมว่าเนี่ยครับณขณะนี้คือผมเอ็นหัวจิตหัวใจเอา ความใจนักเลงกว่าเนี่ยนะครับการอ่านกระดานทางการข่าวมาเนี่ย นั่งคุยด้วยกันเนี่ยครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาเหนือกว่าหลายกลุ่ม
อือฮึ
นะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยนะครับโดนสื่อความแบบนี้เนี่ยนะครับความเป็นจริงก็
อืม
ผมเนี่ยมีเรื่องทั้งคุณทักษิณและตอนนี้ก็สมเด็จฮุนเซนก็ไม่สบายใจด้วยนะครับผู้ทรงอิทธิพลสองประเทศ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็อยู่ในในสถานการณ์ ที่มองเห็นว่า สมเด็จฮุนเซนท่านอาจจะสื่อความผ่านก็ได้
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับต่างคนต่างทำหน้าที่ความรู้สึกส่วนตัวเป็นเรื่องที่สวยงามนะครับคือท่านรักชาติกัมพูชาอย่างไรผมก็รักประเทศไทยอย่างนั้นนะเอาว่าเท่านั้น
อืม แต่คุณจะคุณจตุพรไม่ได้ไปร้องเพลงตอนนั้นใช่ไหมตอนที่คุณอดิศรอะไรไปกันเนี่ย
ผม
ไปไหม
ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับไปที่แต่ว่าผมอยู่ในคืออย่างนี้
อ่ะ
วัน
ครึ่งนาที
ในวันนั้นเนี่ย
อ่า
ในวันนั้นเนี่ย ผมลงเครื่องเนี่ยนะครับบรรดาหมู่มิตรที่บรรดานักรบก็รับมาจากสนามบินเลยตั้งแต่บันไดเครื่องบินเลย
อืม
ไม่มีสภาพไปไปเนี่ยนะฮะแต่ว่าเนี่ยนะครับก็อยู่ในบรรยากาศแบบนั้นเพราะว่าจัดเนี่ยนะครับที่เมืองเสียมเรียบ
อืม อืมอืม ครับครับ
และตอนนั้นก็คนไทยก็แห่กันไปเป็นจำนวนมากมันก็เป็นเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ผ่านมาแต่ว่าพอมันมาถึงสถานการณ์นี้เนี่ยอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับคือคนไทยก็ต้องต้องทำหน้าที่คนไทยคนกัมพูชาก็ทำหน้าที่คนกัมพูชา
โอเคเป็น ครับครับ อืม อืม
รัฐบาลไทยควรทำหน้าที่รัฐบาลไทยไม่ใช่ไปเอาใจกัมพูชาก็เท่านั้นเองนะครับผมก็มองเห็นสภาพณขณะนี้ว่ารัฐบาลที่แข็ง
ครับ ครับ
ต่างๆมันก็จะไม่เกิดขึ้น
โอเคก็ยืนยันที่จะเดินหน้าปกป้องดินแดนไทย นะเพราะเราสูญเสียมาแล้วสิบสี่ครั้งนะยอมอีกไม่ได้ประมาณนั้นนะ
ครับ มันมันมันเป็นปมแล้วก็แล้วก็คือผมเข้าใจนะอารมณ์นักรบแบบสมเด็จฮุนเซนหรือประเทศไทยผมไม่ได้เป็นนักรบอะแต่ผมอยู่ภาคประชาชน
ใช่ ครับ ครับ
ต่างคนต่างรักแผ่นดินเกิดกันทั้งสิ้นอะเพราะฉะนั้นต่างคนก็ทำหน้าที่
อืม ครับ ตามนี้นะครับกราบขอบพระคุณนะคุณจตุพรครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะ
ก็ เห็นไหมที่บรรยากาศการร้องเพลงโนตอนโน้นน่ะสมเด็จเดโชฮุนเซนเนี่ย
แต่วันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะ
เปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะเอาละค่ะ
ชัดเจนนะครับ
เฮ้ยโจมาโจมา
เออเออ
คือเจ้าหน้าที่มาเต็มเลยมาเป็นสิบเลยเพียบเลย เฮ้ยโจมาก็เก็บเซฟไฟแช็กเซฟยาเส้นเซฟอะไรกันหมดเลยนะเขาขายทีละห้องเลยตึ้ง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 ที่ผมอยู่กันอ่ะเขาเรียกชื่อพวกผมเลยพวกผมก็งงไง ไปไหนพี่ ซูเปอร์แม็ก